Purisayugāni aṭṭha
purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti.
Itipi so bhagavā
arahaṃ sammā
บ่จักคือกันป้า มันเป็นสวดมนต์บ่น่าติดนะ
บ่เป็นหยัง สวด
โลกวิทู อนุ
karaṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti.
มาบ่ค่อยดีปานใด เฮ็ดจั่งใด พระศุกร์เข้า พระเสาร์แทรก ดวงแยกแม่นี้ ดวงจะ <coughs> อัปปีจัญไรมันเข้ามาในดวงชะตา ปีนี้บ่ค่อยดีปานใดสำหรับคุณหมอนะ เพราะฉะนั้นคุณหมอจะต้องยืนหยัดอยู่กับความเป็นจริงนะ เฮ็ดดีเขาก็ว่า เฮ็ดบ่ดีเขาก็ว่าเด้อ บาดนี้มาอยู่ในช่วงที่ลุงลาวปล่อยวางพอดี เพราะฉะนั้นคุณหมอต้องดูแลตัวเอง ตอนนี้คุณหมอบ่ได้มีไผ คุณหมอมีแต่แมว <laughs> นะ คุณหมอบ่มีไผ คุณหมอมีแต่แมวนะ เพราะว่าดวงเก่าของคุณหมอสิเป็นในลักษณะนี้นะ นี่คือดวงเก่าของคุณหมอ เลข 5 อยู่ในดวงชะตามันไม่ค่อยดี มันโยงไปที่ปิตา ไปที่สหัชชะ และไปที่ศุภะ และอยู่ในดาวของราหู เพราะฉะนั้นต่อแต่นี้ไปเขาจะขุดหลุมฝังคุณหมอนะ ขุดเอาเรื่องเก่าๆ ขึ้นมานะ เรื่องตะปูตะปุย คุณหมอเคยไปนั่งด่าอยู่ฮ่มใด ดอกไม้ใด ป่าไม้หม่องใด อยู่ในห้องใดนะ เคยเป็นหมอมาแบบใดนะ สอนอยู่มหิดลหรือจั่งใด เขาสิขุดออกมาเบิดเลยนะ นี่แหละนะ อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน จะจนใจเองในภายหลัง เพราะว่าการที่เขารู้เรื่องราวของคุณหมอเยอะเกินไปนะ เขาก็จะเอาคุณหมอนี่แหละมาถล่มนะ ในตอนนี้ เพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่กำลังจ้องคุณหมออยู่นะ ผู้หลักผู้ใหญ่ในที่นี้ก็เขาเอิ้นว่าเป็นป๋านี่แหละนะ เป็นป๋านี่แหละ เป็นหัวโจกใหญ่ที่กำลังจะล้มละลายคุณหมออยู่ เพราะฉะนั้นคุณหมออย่าไปต่อล้อต่อเถียงอีหยังกับเขา Stop your mouth ถ้าหยุดได้ก็หยุดในว่าคำปากคำเว้าวาจาคุยกับ FC ของตัวเองเป็นธรรมดานะ เพราะฉะนั้นนะ แต่ว่าคุณหมอนี่กำลังจะมีคะแนนสงสาร เพราะว่าดาวจันทร์มาอยู่ในฐานของราภะ ดาวจันทร์มาอยู่ในฐานของกัมมะนะ ถ้าทำให้ดีๆ ดีๆ เข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรม หรือคุณหมอสิบวชชีก็ได้ อันนี้คือดวงจักรราศีมันเป็นดาวจันทร์กำลังส่งผลอยู่ในฐานกัมมะนะ ปีนี้จะมีคะแนนสงสารจากนะ หลากหลายอย่าง หลากหลายก็คือมี FC คุณหมออยากบวชชีก็ได้เด้อ ในชั่วโมงนี้คือเป็นช่วงที่ว่าจักรราศีดวงชะตาบ่ดี เพิ่นว่าให้บวชนะ บวชศีลแปด ถือศีลปฏิบัติธรรม ไหว้พระสวดมนต์ สร้างพระพุทธรูปถวายพระ หรือว่าถ้าเป็นไปได้คุณหมอจะบวชก็บวชได้นะ แต่ว่านะ บวชอยู่ทางพุ้นละ บ่ต้องมาทางพี้ดอก มันไกล บวชอยู่ทางกรุงเทพฯ กรุงไทย หม่องคุณหมออยู่พุ้นละนะ บวชเอาศีลเอาธรรม เดี๋ยวจะมีคะแนนสงสารเข้ามาหาคุณหมอนะ จะมีคะแนนสงสาร เพราะว่าดวงชะตาคุณหมอสิมีคนมามักเด้อ มีคนมามักเด้อ ถ้าคุณหมอฟ้าวบวชดีบ่ดี จะมีชายหนุ่มขี่ม้าขาว ควบม้ากันทกะ ม้าขาวบินมา ม้าแก้ว ม้าเงิน ม้าคำ สิมาหาคุณหมอในปีนี้ เนื้อคู่เด้อ เนื้อคู่สิ้นสองตอน กำลังสิเข้ามาหาคุณหมออยู่เด้ กำลังสิเข้ามาหาคุณหมอ ในดีมีเสีย ในเสียมีดี ในความตกระกำลำบากที่คนอื่นทอดทิ้งเรา แต่ก็ยังจะมีคนเข้าใจ คนรักนั้นหาง่าย แต่คนเข้าใจนั้นหายาก ปีนี้คนเข้าใจคุณหมอจะกลับมา จะมาแต่ไสน้อ ถ้าเบิ่งเอาในดวงจักรราศีของคุณหมอ กำลังสิพบเนื้อคู่ <laughs> นะ เนื้อคู่ของคุณหมออย่าบอกเด้อ คนคือกันมันสิได้ไปอยู่นำกันได้เนาะ อันนี้พูดเล่น พูดเล่น ถ้าสมมติว่าเป็นยูทูบเบอร์ เอา จับคู่ให้คุณหมอเบิ่งกัน จับคู่ให้คุณหมอเบิ่งกัน ดวงชะตาจักรราศีของในลักษณะเหมือนคุณหมอเนี่ย ควรจะได้ยูทูบเบอร์ผู้ใดไปเป็นเนื้อคู่ เป็นผู้รู้ใจ เพราะว่าเนี่ยก้าวเข้ามาสู่เดือน 10 เดือนแห่งวาเลนไทน์ นั่นก็คือ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงจังหวะวาเลนไทน์ จะมีคนเห็นอกเห็นใจคุณหมอแล้วเข้าไปซับน้ำตา คอยดูอีกไม่นาน ในดวงของคุณหมอจะมีเนื้อคู่เข้ามา พระอาจารย์ก็มองในบาดนี่ มอง มอง ถ้าเป็นเนื้อคู่คุณหมอบ่ หยุดแซมแพมบ่ <laughs> นึก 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 ติ๊กตอก ติ๊กตอก เป็นอีไอ เป็นอีคิว ถ้ามีคนเข้าไปเห็นอกเห็นใจคุณหมอเนี่ย ชั่วโมงนี้ ผู้ใดน้อ
ทำงานก็มี
หยุดแซมแพมบ่ หรือสุเทพบ่ <coughs> ผู้ใดเนาะ หันสุเทพกับคุณหมอไปพ้อกันสิเกิดหยังขึ้นเนาะ <laughs> ก็สิบ่ร้องเพลงใส่กันอยู่เบิดมื้อ คือหนังอินเดียนี่บ่ นะ เคยดูหนังอินเดียไหม เพราะคุณหมอเองก็ชอบร้องเพลงอินเดีย สุเทพก็ชอบร้องเพลงก่อนขึ้นไลฟ์ <laughs> ขนาดคุณหมอนี่ไลฟ์ไปนำ คุณหมอก็ร้องเพลงไปนำ ลาวเป็นคนอารมณ์ดีเด้ คุณหมอเป็นคนอารมณ์ดี เว้าคือขอกินบ่ถี่เด้อ สำหรับคุณหมอเนี่ยนะ แล้วสุเทพก็เป็นคนอารมณ์ดี ใจใหญ่ใจกว้างคือกันนะ <laughs> นะ ถ้าสมมติว่าสองคนนี้เจอกัน พระอาจารย์ว่าหนังอินเดียมาอีกเรื่องหนึ่งเลย หนังอินเดียมาอีกเรื่องหนึ่ง บะจ้ำบะแบบอะไรนะ เขาเต้นอยู่กลางสนามหญ้าก่อน <laughs> นะ เต้นไล่จับกันซะก่อนอยู่กลางสนามหญ้าแหม นะ โอ้ ถ้าแบบนั้นความฮามาบังเกิดทันทีเลยนะ <laughs> โยมเจริญวิทย์บอกไม่เอาไม่เอา เชียร์หมอบวชว่าซั่น เชียร์บวช เชียร์บวชว่าซั่น เชียร์ให้เธอบวชว่าซั่นนะ คืออันนี้คือเป็นดวงของคนเฮา คนล้มอย่าข้ามนะ พระอาจารย์ก็ฝากไว้ว่าคนล้มอย่าข้าม เพราะว่ามื้อหนึ่งนะ บ่แน่นะ คุณหมอเขาอาจจะเป็นพลิกผันดวงชะตาขึ้นมาใหม่ได้ ชั่วโมงนี้นะ สิ่งที่ทุกข์ที่สุดเนี่ย มันจะทำให้เห็นคนจริงนะ คนที่มีน้ำจิตน้ำใจ คนที่มีใจกับเธอ ก็สิเข้ามาพบมาพ้อเธอในปีนี้คือกัน แม้แต่เอฟซีบางส่วนก็ยังมีเกิดความสงสาร บ่ได้ถิ่มบ่ได้แค้นลาวจนเกินไป แต่ว่าคุณหมอต้องรับพายุกระหน่ำอย่างหนักหน่วงให้ทันให้ท่วงที ณ ชั่วโมงนี้จะมีพายุโหมกระหน่ำจากมิตรที่กลับกลายเป็นศัตรู อันนี้ก็เลยว่าเอาจังซี่ เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเสริมบารมี ถ้าคุณหมอมาฟังพระอาจารย์ก็ให้คุณหมอเนี่ยไปเฮ็ดสังฆทานนะ ไปทำสังฆทาน หรือไม่งั้นก็ถวายพระพุทธรูป องค์เล็กๆก็ได้ องค์น้อยๆนะ ไปพร้อมกับสังฆทาน แล้วก็เอาไปก็อธิษฐานหาคู่เลยว่า เออ เนี่ยไปฟังพระอาจารย์พลมาแล้วว่าปีนี้สิพบพ้อเนื้อคู่นะ จักสิมาแบบคู่หรือสิมาแบบชู้ ให้ได้แฟนผู้ฮู้ ให้ได้ชู้ผู้งาม มันมาพร้อมกัน ในดวงจักรราศีปีนี้ คุณหมอจะเป็นเสน่ห์ต่อฝ่ายตรงข้าม นั่น เห็นบ่บาดเนี่ย หมู่เจ้าสิทาครีมก็บ่งามส่ำคุณหมอนะ บ่มีเสน่ห์ส่ำคุณหมอ สิทาแป้งลิปสติกก็สิบ่งามส่ำคุณหมอ ปีนี้คุณหมอจะแปลงโฉม ไม่เชื่อไปดูคุณหมอในติ๊กต็อกได้เลย คุณหมอจะแปลงโฉมจิ้มลิ้มหน้าตาอ่อนหวานนะ พูดจาเพราะนะ หลังจากที่เป็นคนห้าวนะ คนปากไวคนห้าวก็สิเริ่มอ่อนลง อ่อนลง อ่อนลง จนกลายเป็นที่น่าสงสารของเอฟซีและญาติธรรมทั่วไป เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณหมอเนี่ย จากที่ลาวบ่เคยให้ใจไผ ลาวให้ไปแล้ว ลาวให้ลุงไปแล้ว แต่ว่าป้าบ่เอา ว่าซั่น <laughs> นะ ในจักรราศีนี่บอกว่าลาวให้ลุงไปแล้ว แต่ว่าผู้เป็นป้านั่นบ่เอา ใจของเจ้าคือมาเศร้าแท้น้อนี่นะ ในวาระดิถีก็ยังมีชายหนุ่มกลุ่มเกี้ยงสิมาเว้ากล่อมใจอยู่เด้อ ว่าซั่นนะ เพราะฉะนั้น ดวงของคุณหมอยังมีอนาคตอยู่นะคะ นะ พรุ่งนี้ยังมีสำหรับเรา เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งท้อใจ ท้อเอาไว้ให้บักลิงถือนะ เพราะฉะนั้นคุณหมออย่าเอาไปถือ <laughs> นะ คุณหมออย่าเอาลูกท้อไปถือ ชั่วโมงนี้ก็ทำจิตใจให้สบาย การที่เฮาไปให้ความหวังอีหยังมากจนเกินไป เฮาก็จะกลายเป็นผู้ผิดหวัง เพราะฉะนั้นนะ การที่ไปเคยรักเคยให้ใจใครนะ ชั่วโมงนี้ให้ปล่อยวาง ให้ปล่อยวาง เดี๋ยวนะ พระอาจารย์นะ กะสิขอแผ่เมตตาสวดมนต์ซอยนะ ให้ได้พบพ้อคนดีเข้ามา จุนเจือเข้ามาซอยเหลือ ตกน้ำบ่ไหล ตกไฟบ่ไหม้ คุณงามความดีที่คุณหมอทำมานะ กะสิซอยเกื้อหนุน เพราะว่าอยู่ในฐานของกัมมะ กัมมะของคุณหมอในปีนี้เนี่ย กัมมะเนี่ย กัมมะของคุณหมอเลข 6 อยู่ในฐานของเลข 15 นี่เป็นกัมมะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณงามความดีจะส่งผลในเรื่องของความรักความเมตตา ปีนี้ถ้าแม่นคุณหมอเป็นคนที่ทำมาค้าขาย โอ้ย เสียดายเนาะ คุณหมอนี่เป็นวาจาที่ดีเด้ปีเนี่ยนะ แต่ว่าเขาบ่เอา เขาบ่เอา ผู้หลักผู้ใหญ่เขาบอกว่าบ่เอา บ่เอา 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 นั่งกินข้าวไปก็ยังว่าบ่เอาอยู่ผู้ลางคน <laughs> เปิดเสียงคุณหมอฟังนั่งกินข้าว ไห้ไปนำเด้อ มื้อนี้พระอาจารย์ไปเบิ่งแล้วไห้ไปนำ <coughs> อดเด้อ อด อด เดี๋ยวทนฟัง ทนฟังให้จบนะ FC นะ แล้วก็เปิดคลิปเสียงของคุณหมอไปนำ แล้วก็นั่งไห้ไปนำนะ เห็นบ่ เขาบ่เอา ทีมนี้เขาบ่เอาแล้ว คุณหมอก็ต้องทำใจแล้วนะ อะไรก็สู้คุณงามความดีไม่ได้ จำคำของพระอาจารย์พลไว้เด้อคุณหมอเด้อ ความดังไม่คงที่ ความดีสิคงทนนะ ความดังไม่คงที่ ความดีสิคงทน ถ้าคุณหมอเชื่อมั่นในคุณงามความดี เคยให้ใจแล้ว ความดีจะรักษาคุณหมอเองนะ พระอาจารย์ยังมองเห็นแสงสว่างที่จะเข้ามาสู่จักรราศีชะตาชีวิตของคุณหมออยู่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ลองเบิ่ง ลองไหว้พระสวดมนต์ ลองทำบุญนะ ถวายสังฆทาน ถวายพระพุทธรูป แล้วจะเปลี่ยนสิ่งเหล่านั้นให้บังเกิด อย่าลืมถวายน้ำ ยิ่งถวายน้ำเท่าไหร่ ความแห้งแล้งก็จะไม่มี น้ำใสใจจริงเอาไปถวายพระ และอธิษฐานว่าขอให้ข้าพเจ้าได้คนที่มีน้ำใสใจจริงเข้ามาเจอ เข้ามาเป็นกัลยาณมิตรแห่งชีวิตของข้าพเจ้า นี่คือถวายน้ำใสใจจริงเด้อ นะ เอา สำหรับมื้อนี้ โอ้ย เว้าไปเว้ามา 2 ชั่วโมงกว่าแล้วพี่น้อง นะ ก็สิขอลงไลฟ์ไว้เพียงเท่านี้ก่อน ถ้าเว้าไปหลายกว่านี้ มื้อนี้หมอสิจับพระอาจารย์ขึ้นเวที <laughs> นะ คันเว้าไปหลายกว่านี้ หมอก็สิจับพระอาจารย์ขึ้นเวที เอาไว้มื้อหลังมื้อหน้ามาใหม่ ก็จั่งมาพบมาพ้อกันใหม่ สำหรับวันนี้ก็ขอทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ จะคิดการทำการสิ่งใดให้สำเร็จสำเร็จ ให้มีแต่โชค ให้มีแต่ลาภ มีแต่เฮงเฮงปังปังทุกท่านทุกคน วันนี้เป็นนิทานนะ เพื่อเอามาเป็นวิทยาทาน แค่นั้น ไม่ได้ไปก้าวล่วงหรือว่าไปใส่